คือเกษตรที่ ไม่ใช้สารเคมีและก็เป็นมิตร ต่อ ประชาชนทั่วไป
ทำให้ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ผักที่ไม่ใช้สารพิษ ผักที่ปลูกเอง ดินที่ปลูกจะต้องไม่มีสารเคมี
จังหวัดตากได้ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรตามศักยภาพของพื้นที่ โดยการส่งเสริมการผลิตสินค้าที่ปลอดภัยและได้มาตรฐาน การลดต้นทุนการผลิตด้วยการทำเกษตรแบบประณีต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และลดการใช้สารเคมี ตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มเพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น จำหน่ายเป็นรายได้ของครัวเรือนและชุมชน การดำเนินงานที่ผ่านมาพบว่ายังมีเกษตรกรจำนวนหนึ่งที่มีการใช้สารเคมี ในกระบวนการผลิตที่มากเกินความจำเป็น และใช้อย่างไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของเกษตรกรผู้ผลิตและผู้บริโภค จังหวัดตากจึงเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีความรู้ความเข้าใจ ในกระบวนการผลิตที่ดีตามหลักวิชาการ และรับรู้ข้อมูลวิถีการตลาด
โครงการปลูกผักนี้คือโครงการที่ทางหมู่บ้านได้รับ งบประมาณบางส่วนนะ มาจากทางจังหวัดคือเกษตรจังหวัดได้มาทำพวกโรงเรือนพวกอะไรนี้ให้กับหมู่บ้านท่านพระอาจารย์พระครูประทีปเจ้าวาดวัดเกาะตะเคียนและเจ้าคณะตำบลไผ่งามก็สนับสนุนพื้นที่ให้ก่อสร้าง แล้วก็ให้ดำเนินการเกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องด้านการเกษตร
ตอนนี้เราได้งบประมาณของ ทางเกษตรจังหวัดนะครับ ในการดำเนินงานนะครับ ตั้งแต่ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการประชุมนะครับประชุมก่อนเริ่มจากการประชุมก่อนว่าเราจะมีพื้นที่ตรงไหนครับ ก็ได้พื้นที่ตรงนี้ครับหน้าวัดเกาะตะเถียนของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็ประชุมกันว่างานของเราเนี่ยจะทำอะไร เราจะปลูกผักอะไรบ้าง เราก็มีการประชุมกันแล้ว แล้วก็กำหนดกิจกรรมมาว่าเราจะปลูก ผักสวนครัวนะครับ แล้วก็มีผักพื้นบ้านนะครับที่สามารถหาปลูกได้นะครับ แล้วก็มีสมุนไพรเสริมในบริเวณใกล้เคียงตรงนี้ครับ แล้วก็แบ่งปันกันนะครับกล้าที่เพาะได้ปุ๊บก็แจกจ่ายในบริเวณชุมชนใกล้ใกล้ตัววัดนะครับ เพื่อเอาไปส่งเสริมแต่ละครัวเรือนนะครับ ปลูกแล้วก็จะได้ลดรายจ่ายนะครับ
ก็ประโยชน์ที่ได้ก็คือ ชาวบ้านมีการรวมกลุ่มมีความสามัคคีในหมู่คณะ แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ผลที่ได้รับเลยก็คือ 1สมาชิกในกลุ่มนะครับก็จะลดรายจ่ายนะครับ จากที่เคยต้องซื้อพืชผักสวนครัวเนี่ยครับกินก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาก้าผักนะครับไปปลูกได้เองนะครับ แล้วก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีสารเคมีด้วยนะครับ
แต่ละโครงการที่ดำเนินงานสำนักงานเกษตรจังหวัดตากได้นำเอาระบบส่งเสริมการเกษตรหรือ Training and Visit System มาปรับใช้ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ มีการจัดเวทีวิเคราะห์ อบรมให้ความรู้ มีการจัดเก็บข้อมูล จัดการองค์ความรู้ และนำมาใช้อย่างเหมาะสม มีการเยี่ยมเยือน ติดตามผลการดำเนินงาน และสนับสนุนการเสริมสร้างแหล่งเรียนรู้ ดำเนินงานบูรณาการร่วมกันในหลายภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ และภาคีเครือข่าย ในด้านการรับรองมาตรฐานจังหวัดตาก มีนโยบายในการรับรองสินค้าเกษตรของจังหวัดตาก ภายใต้แบรนด์ตากการันตี ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานต่างๆ ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันตรวจสอบกระบวนการผลิตทางการเกษตร ของเกษตรกรในระบบเกษตรกรปลอดภัย และให้การรับรองผลผลิตที่เกษตรกรผลิตในระบบเกษตรปลอดภัย ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด ซึ่งจะเป็นการรับรองผลผลิตให้เกษตรกรเบื้องต้น และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค ในการเลือกบริโภคสินค้าเกษตรของจังหวัดตาก โดยในปี 2565 มีเกษตรกรที่ได้รับการรับรองสินค้าเกษตรตามมาตรฐานตากการันตีจำนวน 1,376 ราย
จังหวัดตากมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐาน มีระบบการรับรองความปลอดภัย รวมถึงสามารถตรวจสอบกำกับให้เป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในและต่างประเทศ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้สินค้าเกษตรของจังหวัดตาก โดยมีเป้าหมายในการขับเคลื่อนมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยในพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดตากได้แก่ ลำไย อะโวคาโด กะหล่ำปี และพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังมีมูลค่าเพิ่ม เช่น ทุเรียน กาแฟเป็นต้น ซึ่งจังหวัดตากมุ่งหวังให้สินค้าแปลงใหญ่ของจังหวัดทุกสินค้าได้รับการรับรองมาตรฐานเริ่มต้นที่ GAP
เมื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตพืชปลอดภัยได้มาตรฐานแล้ว การส่งเสริมด้านการตลาดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควบคู่กัน การจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยตากการันตี จึงเป็นช่องทางในการเชื่อมโยง และรวบรวมสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดตาก มาสู่ผู้บริโภคโดยตรง ซึ่งได้ดำเนินการจัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 และนอกจากการจัดงานมหกรรมสินค้าตากการันตีแล้ว ตลาดเกษตรกรก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยสู่ผู้บริโภค โดยจัดจำหน่ายณปั๊มปตท.ไม้งาม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
จากที่สถานการณ์โควิด ที่เราไม่มีตลาดที่จะ ได้ขายเลย ก็ทำให้เราได้มีที่ขายตรงนี้ แล้วก็ ทำให้เราได้มีรายได้ที่ดีขึ้น
ตลาดเกษตรเนี่ยนอกจาก คุณได้มาเดินซื้อได้ของดีๆกลับไป คุณยังได้ช่วยเกษตรกรค่ะ เกษตรกรจะได้มีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าที่เขาปลูกด้วยตัวของเขาเอง
จากการดำเนินงานขับเคลื่อนเกษตรปลอดภัยของจังหวัดตาก ส่งผลให้การเสริมสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ให้กับกลุ่มเกษตรกร ทั้งสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดตาก ได้ส่งตรง เผยแพร่ แก่ผู้บริโภค และยังสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในการบริโภคสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดตากอีกด้วย